สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการเล่นหน้าจอของ อี เอ็กซ์ ห้าเก้า แบรนด์ Horizon นั่นเองนะครับผม มาดูกันเลยนะครับ ว่าหน้าจอตัวนี้เล่นอย่างไรนะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับผมเสียบอะแดปเตอร์ไฟขึ้นหน้าจอ อันนี้เลือกโหมด เลือกโหมดอ่า manual นะครับ อ่า manual
ตั้งเวลา
อันนี้เป็น manual เนาะ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้นะครับ นี่ กด Enter ยืนยันนะครับ
อันนี้ความเหนื่อยครับ
ความหนืด Start พร้อมเล่นนะครับ พอ start ปั๊บเวลาจะนับถอยหลังสามวินะครับ อ่า ต่อไปเราจะมาเล่นโปรแกรมทำยังไงครับ อ่ายกเลิกหรือว่าอะไรกดกด stop แล้วก็กดอ่า stop ค้างไว้สักหนึ่งวินะครับ อ่า reset ข้อมูลนะครับ แล้วก็กดนะครับมันจะขึ้นนะครับ weight training อ่า manual นะครับ อ่าเข้าโปรแกรมก่อนนะครับ เข้าโหมดโปรแกรมนะครับ นะครับ กด stop ค้างไว้นะจะ reset โปรแกรมนะครับ manual แล้วก็เลือกนะฮะในโปรแกรมนะครับ กด manual แล้วก็เลือกลูกศรนะครับนี่ครับโปรแกรมนะ โปรแกรมคือนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาคำนวณไปแล้วนะครับ โปรแกรมจบหนึ่งโปรแกรมได้ต่อสุขภาพแน่นอนนะครับ ไอ้ที่ขีดขีดนี่มันคืออะไรนะครับอ่ะเข้าไปขีดขีดนะคือความอ่าหนักเบานั่นเองนะครับ หนักเบานะครับผม อันดับแรกก็จะเบาๆนะครับ พอขีดเริ่มสูงขึ้นนะครับ ขีดเริ่มสูงแบบนี้นะครับ ก็จะเพิ่มเลเวลก็คือความหนักนะครับ เพิ่มความหนักขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ลดลงมา เพิ่มแล้วก็ลดลงมานะครับ อ่าเลือกเลือกอ่า อ่าโปรแกรมตัวอื่นนะครับ ดูนะฮะเนี่ยครับ เห็นไหมโปรแกรมจะไม่ซ้ำกันนะครับ นะครับ เราเลือกกดโปรแกรมนะครับ เลือกลูกศรเลือกเลยคำว่า manual ก็คือโปรแกรมที่เราสามารถ อ่าเพิ่มแล้วก็ลดเองนะครับ แบบนี้ครับแล้วกด start ถ้าเราต้องการ manual นะครับ ก็กด start นะครับ อ่า นี่นะครับ เวลาจะตั้งให้อยู่ที่ สามสิบ นาที ถ้าเราใช้โหมดโปรแกรมนะครับ ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ ก็กด stop ก่อนนะครับอ่ะกด stop แล้วกดเคลียร์กดค้างไว้นะครับ เคลียร์นะครับ นี่นะครับ อ่ะต่อไปไอ้ตัวเลขนั้นนะครับ ผมก็คืออ่าเลเวลเพิ่มความหนักเบาแบบระบบลัดขั้นตอนนะครับ เพิ่มหนักเบานะครับ ระบบลัดขั้นตอนนะครับอ่าลองดูนะครับ กด start อ่ากดระบบลัดขั้นตอนเลย เห็นไหมครับเลเวลมันจะกดลัดให้เราเลยนะครับแต่ถ้าเป็นลูกศรเนี่ยมันจะเพิ่มทีละหนึ่ง สอง สามนะครับ นี่นะครับส่วนตัวนี้คือลำโพงนะครับนี่เสียบเข้ากับโทรศัพท์นะครับเป็นภาคขยายนะครับเสียงจะต้องออกจากโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ อ่าต่อไปเป็นอ่า อะไรอีก นะมีอะไรจะสอนอีกนะครับ อ่าตัวนี้สร้างโปรแกรมได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ากดเคลียร์ก่อนนะครับ อ่าลองดูนะฮะ อันนี้อันแรกอันแรกกับเมื่อกี้เนี่ยมันขึ้นไปว่าอะไรดูดิ ทำไม สงสัยแรกเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวนะครับมันจะขึ้นอันแรกนะครับอันนี้เขียนไว้ว่าอ่า อายุไหมเนี่ย
น้ำหนักพี่
น้ำหนักของผู้ใช้อ่า อ่าเพิ่มน้ำหนักของผู้ใช้มันจะคำนวณน้ำหนักของเครื่องนะครับมันจะคำนวณมาให้เรานะครับอ่ะกดน้ำหนักเข้าไปนะครับ อ่าพอใส่น้ำหนักปุ๊บของผู้ใช้งานแล้วนะครับ กด Enter ยืนยันเข้าสู่โปรแกรมแมนนวลนะครับ กด Start ตั้งเวลาก่อนตั้งเวลาการเล่นก่อนนะครับ พอได้เวลาให้เราเล่นแล้วกด Enter ยืนยันนะครับแล้วก็กด Start
อันนี้เลือกเลเวลพี่ทำหน่อย
เร็ว
หรือเราจะเลือกตอนหลังกดสตาร์ทก็ได้
อ๋อ เลเวลสามารถเลือกได้สองแบบนะครับเลือกไว้อ่าตอนที่เราตั้งก็ได้หรือว่าเลือกที่หลังก็ได้นะครับ เวลาที่เราตั้งไว้นะครับเวลาจะนับถอยหลังนะครับเห็นไหมครับเวลาจะนับถอยหลังนะครับ กดเคลียร์ stop แล้วกดค้างไว้นะฮะ reset นะครับ ก็เป็นพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐานอ่าของการใช้งานของหน้าจอรุ่นอ่า อี เอ็กซ์ ห้าเก้า นะครับก็มีแค่นี้นะครับ